ถ้าพูดถึง ศึกซักฟอกนายก วันนี้นะ
ค่ะโดนเดี่ยวเลย
แมชหยุดโลก
ค่ะ
คู่หยุดโลกครั้งแรกคือถ้าว่ากันตาม
คือ
format นะ แมชหยุดโลกมันควรจะเป็นคู่ชกระหว่างหัวหน้าเท้งผู้นำฝ่ายค้าน
กับ
กับ หัวหน้ารัฐบาลนายกรัฐมนตรีก็คืออุ๊งอิ๊ง
นายกแพทองธาร
ปรากฏว่าแมชหยุดโลก
เจอแย่งซีนเหรอ
กลับกลายเป็นนายกอิ๊งกับลุงป้อมของกระผมโอ้โห
เออเป็นไงล่ะ หยุดโลกจริงใช้เวลาไม่นานปุ๊บได้ดูเลยช็อตนี้
ว่ากันที่จริงนะหัวหน้าเท้งกับนายกอิ๊งสมน้ำสมเนื้อคนวัยเดียวกันคนเจนเดียวกันที่ไหนได้แมตช์หยุดโลกกลับกลายเป็นพ่อกับลูกซัดกัน
เออ
อ่ะโอเค
คนละเจน
เอานะไปกันเร็วเลยนะไม่ต้องเสียเวลา
ไปดูเลย
ไปฟัง คุณพ่อเอ้ยไม่ใช่ ลุงป้อมเก็บเปิดก่อนเก็บเปิดก่อนเก็บเปิดก่อนเปิดอย่างไร
ลุง ซักฟอกครั้งแรก
เชิญครับ
เชิญค่ะ
ประเทศชาติไม่ใช่เวที ที่จะให้มือสมัครเล่น มาซ้อมมือได้นะครับ
อืม อืม
ประเทศชาติไม่ใช่เวทีให้มือสมัครเล่นมาซ้อมมือได้นะครับนั่นแน่
อืม แต่ลุงป้อมพูดไปเสียงสั่นๆนะ
เสียงสั่นๆนะ
อืม อ่ะใช่ตะกี้ฟังตอนดูอยู่
เสียงสั่นๆนะ
เสียงเป็นจังหวะใช่ใช่ดูเหนื่อยอะ ดูแบบพูดแบบมีจังหวะช้าสโลว์นิดนึงดูเสียงมีเสียงสั่นๆนี่ดูละเอียดไปไหม
เดี๋
ตั้งใจมองไง
ยว ไอ้เสตียรอยด์เนี่ยมันหมดฤทธิ์เลยไง
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่กองเชียร์หนุนรอบข้างเต็มไปหมดเลยบรรดาสสสมาชิกพลังประชารัฐ
หรือว่า พลังสเต็มเซลล์มันอ่อนแรง
อืม
อ่ะไม่เป็นไร
ตามวัยนะตามวัยได้ขนาดนี้
เสียงสั่นๆมันก็ตามวัยนะจะไป
ตามวัยเป็นตามวัยจริง
โดยเฉพาะคนที่เคยสโตรกมาแล้วเนี่ยนะ
ๆค่ะ
ทำกายภาพอย่างไรจะฟื้นฟูสมรรถนะร่างกายอย่างไร
ไม่ 100%หรอก
ถ้ากลับมา 100% เนี่ยน้อยมากเลย
ค่ะ
กลับมา 100% น้อยมากเลย
อืม
ใน100 คนจะมีสักคนสองคนมั้งที่สามารถคืนสภาพได้ 100% ส่วนใหญ่นะ
ค่ะ
70-80% นะ
แต่ได้ขนาดนี้ก็โอเคนะ
แต่ได้ขนาดนี้ก็โอเคนะ
ยังสื่อสารยังคุยยังรู้เรื่องแล้วกันโดยเฉพาะเรื่องการเมืองอ่ะ
อาจจะเดินโซซัสโซเซหน่อยแต่ก็ยังเดินได้อ่ะ
พูดเสียงสั่นๆบ้างเป็นปกติของผู้สูงอายุแหละ
โอเค
เราเข้าใจกันได้
ได้
อืม
แม่ อีกทีประเทศชาติไม่ใช่เวทีให้มือสมัครเล่นมาซ้อมมือได้นะครับ
นี่คมไหมคมไหม
โอเค
อืม
คม
คมไหมอืม อืม
อ่ะ แต่คราวนี้ บอกแล้วไงแมชหยุดโลกเนี่ยไม่ใช่หัวหน้าเท้งกับนายกอิงกลายเป็นลุงป้อมกับนายกอิงทันทีที่ลุงป้อม speaking เสร็จปั๊บ ท่าทางนายกอิ๊งของกระผมจะเชื่อคำแนะนำของ
คุณสุวัสดิ์
ลุงสุวัสดิ์ลิปตพัลลภลุงสุวัสดิ์ coaching เป็นอย่างดี คืนวันที่ดินเนอร์หัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ลุงสุวัสดิ์แนะหลานอิงหลานเอ้ย เชื่อลุงเถอะ อย่าปล่อยให้ฝ่ายค้านพูดยาวๆเรา ต้องลุกขึ้นแทรกลุกขึ้นโต้ลุกขึ้นชี้แจงลุกขึ้นตอบเป็นระยะระยะ
พี่นายแต่อันนี้ดูเหมือนย้อนสอนนะ ย้อนสอนลุง
ก็ปรากฏว่า
ป้อมนะ เออ
นายกอิ๊งก็เชื่อตามคำแนะนำของลุงสุวัสดิ์ทันทีที่
เออ
คุณพ่อพูดเสร็จ
ลุงป้อมพูดจบ
ลุงป้อมพูดจบปั๊บ
อภิปรายจบ10 นาทีเป้ง หมดเวลา
นายกอิ๊งยกมือเลย ขอพูดมั่ง
เออ
อ่ะไปฟังนายกอิ๊ง
เชิญค่ะ
ค่ะเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ และสมาชิกอันทรงเกียรติทุกท่านค่ะ เชื่อว่าหลังจากนี้นะคะก็จะมีทาง สมาชิกทางฝ่ายค้านนะคะขึ้นมาอภิปราย ในประเด็นต่างๆต่อจากนี้อีกหลายท่านนะคะแล้วก็ดิฉันก็พยายามจะ ตอบทุกๆหัวข้อนะคะจะได้มีความสบายใจเกิดขึ้นนะคะ สำหรับสมาชิก หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐผู้อาวุโสนะคะ เมื่อกี้ดิฉันได้ ฟังท่านพูดนะคะเราได้จับเวลาด้วยนาฬิกาตัวเองนะคะท่านพูดประมาณ10 นาทีนะคะ แล้วก็ อยากจะบอกว่าที่ท่านสมาชิกอาวุโสพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไม่เป็นความจริงค่ะขอบคุณค่ะ
เราก็ตั้งใจนึกว่าจะตอบชี้แจงทีละประเด็นที่ไหนได้รวบเลย ไม่เป็นความจริงค่ะ
พูดจบในห้องประชุมหัวเราะกัน
ใช่เหมือนรู้เลยว่าแบบเกมนี้แบบไม่รู้คิดมาก่อนหรือเปล่าว่าจะ
ไม่ได้ชี้แจง เมื่อสักครู่นายกอิ๊งของผมไม่ได้ชี้แจงในเนื้อหาสาระนะ
เออแต่บอกไงว่าสั้นๆว่า
แต่เล่นคำสร้างวาทกรรมแล้วก็ย้อนสอน แล้วก็ย้อนสอน
ครั้งหนึ่งลุงป้อมเคย
ท่านผู้อาวุโสเมื่อกี้ดิฉันได้ฟังท่านพูดแล้วจับเวลาด้วยนาฬิกาตัวเองท่านพูดประมาณ10 นาที
เป๊ะ
ทำไมต้อง refer ถึงนาฬิกาของตัวเอง
อืม
<laughs>
ก็พูดแค่10 นาทีไงอภิปราย10 นาที
มันย้อนสอน
เออ
เหมือน remind แบรนด์นาฬิกา
เหมือนเนาะ
เพราะนาฬิกามันเป็นแบรนด์เฉพาะตัวของลุงป้อม
เป็นของแสลง
เวลาพูดถึงนาฬิกาทีไรลุงป้อมนี่กระสับกระส่ายทุกที
ของแสลง ต้องบอกเลยของแสลง
ท่านพูดประมาณ10 นาที แล้วก็อยากจะบอกว่าที่ท่านสมาชิกอาวุโสพูดเมื่อสักครู่นะคะไม่เป็นความจริงค่ะขอบคุณค่ะ
นี่คือคำตอบใช่ไหม นี่คือคำตอบนะ
ไม่ได้ตอบ
เอาเหรอ
บลัฟกับ
ครั้งหนึ่งคุณลุงป้อมก็เคยแบบนี้อภิปรายซะยาวเหยียดเลย
บลัฟกับ
ลุงป้อมก็เคยตอบแบบนี้
ดังนั้นในโซเชียลมีเดียอย่างเร็วนะอย่างเร็วนะผมชักเห็นด้วยกับที่คุณสุวัจน์แก coaching นายกอิง ลุงสุวัจน์ coaching นายกอิงว่าหลานเอ้ยอย่าปล่อยให้ฝ่ายค้านพูดยาว ต้องลุกขึ้นตอบโต้ชี้แจง
ทันที
ทันทีอย่าปล่อยให้ฝ่ายค้าน พูดยาว ถ้าปล่อยให้ชาวบ้านได้ฟังฝ่ายค้าน
เดี๋ยวเชื่อเดี๋ยวถูกสะกดจิต
กระหน่ำเพียงข้างเดียวยาวๆจะถูกสะกดจิตและจะเชื่อว่าไอ้สิ่งที่อภิปรายเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง
ถูกสะกดจิตแล้ว กว่าจะมาแก้มื้อค่ำดึกดื่นหรือตอนคืนมันไม่ทันการ
ไม่ได้ดังนั้นต้องลุกขึ้นปะฉะดะเป็นระยะระยะ แล้วก็ทีแต่เมื่อสักครู่นะไม่ได้ชี้แจงครับเมื่อสักครู่เขาเรียกว่าเบิ้ลเขาเรียกว่าบลัฟ ในบัดดลนะโซเชียลมีเดีย
เร็ว
เขาเร็วมาก เขาก็หยิบเอาคำพูดเมื่อสักครู่ของนายกอิ๊ง 2568 ใช่ไหมไปเปรียบเทียบกับ
68 ค่ะ
คำพูดเมื่อปี
64
64 ของลุงป้อมตอนที่ลุงป้อมถูกกระซวกถูกอภิปรายไม่วางใจ คุณไอ้ปาให้ตายเถอะ คุณจะกระซวกให้ตายเถอะ
อภิปรายสักกี่ประเด็น100 ประเด็น
ลุงป้อมของกระผมก็ลุกขึ้นมาตอบสั้นๆ
สิ่งที่ท่านพูดมา ไม่เป็นความจริงเลย
ไม่เป็นความจริง เอาคำพูดของสองยุคเอาคำพูดของสองยุคมาประกบกันนี่คือกราฟิกโอ้โห
เร็วมาก ต้องบอกเร็ว
ในโซเชียลมีเดียนี่สุดยอดเลย
เพราะอะไรรู้ไหม ตอนอภิปรายครั้งที่แล้วแล้วลุงป้อมชี้แจงเนี่ยทุกคนจำได้
ใช่
ทุกคนจำประโยคนี้ได้ว่าลุงป้อมไม่ตอบอะไรเลยแต่พูดสั้นๆ
2564 ลุงป้อมถูกกระซวกหลายดอก
ก็ซวกไปสิ
ปรากฏว่าลุงป้อมลุกขึ้นท่ามกลางเลือดโชกตัว
แล้วทุกคนก็รุ้น
ปาดเลือดหนึ่งที ปาดเหงื่ออีกหนึ่งที
ค่ะ
แล้วก็ตอบด้วยวาทกรรมที่สะท้านสะเทือนจดจำมาถึงทุกวันนี้สิ่งที่ท่านพูดมาทั้งหมดไม่เป็นความจริงโอเคครับ
แล้วก็จบแล้วก็ขอบคุณครับแล้วก็ปิดไมค์นั่งลง
จบ ปรากฏว่า
พศ 68
หลานอิง ก็บลัฟลุงป้อมเลย สิ่งที่ลุงพูดมาไม่เป็นความจริงค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆเนื้อหาสาระได้ไม่ไปได้หรอก
ทันกันนะ ไม่ได้แต่วาทกรรม เป็นการย้อนสอนกัน
มันได้ความสะใจ
ทั้งต่อใช่แล้วเชื่อว่าทั้งห้องประชุมพอเห็นนายกอิงตอบแบบนี้นะมันก็ขำอ่ะมันนึกย้อนไปถึงสมัย64 อ่ะคือทุกคนนี่เก็ตด้วยมุกเดียวกันหมดเลยว่าโอ้โห
หัวเราะ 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 หัวเราะ
ขำกัน
หัวเราะ
ทั้งห้องประชุม
ถ้าทางจะจริงเหมือนอย่างที่ลุงสวัสดิ์แกโคชชิ่งแล้วก็มันก็จริงอย่างที่ดร.ธนพรศรียากูลพูดในรายการเช้าวันนี้ทางช่อง 9 ดร.ธนพรบอกว่าสิ่งที่คุณสุวัสดิ์แก coaching เป็นเรื่องที่ถูกต้อง
ใช่ยุคนี้
ยิ่งพศนี้นะ
โลกโซเชียล
ยิ่งพศนี้นะคุณจะปล่อยให้ใครพูดยาวๆกระซวกคุณยาวๆไม่ได้คุณต้องลุกขึ้นมาตอบโต้ปะฉะดะชี้แจงตัดตอนอะไรต่อมีอะไรทีๆบ่อยๆไม่ได้ อย่างดร.ธนพรพูดถูกเลย เดี๋ยวนี้โลกมันหมุนเร็วทันทีที่ฝ่ายค้าน
อภิปราย
พูดไม่ทันขาดคำในโซเชียลมีเดียเขาจะตัดตอนเอาคำพูดนั้นๆเนี่ย
ไฮไลท์อะ
เอาไฮไลท์ที่ฝ่ายค้านเขากระซวกคุณเนี่ย
สั้นๆกระชับมายิ้ง
สั นๆแค่ 30 วิ 40วิ 50วิ60วิ1นาทีแล้วก็
แล้วคนก็จะ repeat ซ้ำๆ
ขึ้นโซเชียลเมื่อมันขึ้นโซเชียลมันถูกยิงวน
แชร์ใช่แล้วมันเกิดการแชร์แล้วแชร์เล่า
มันจะถูกวน มันจะถูกแชร์ในบัดดลไม่ถึงชั่วโมงคนดูเป็นล้านก็มี
หรือมากกว่านั้นอ่ะต้องบอกมันเร็ว
ไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยคนดูไอ้คลิปนั้นเนี่ยเป็นล้านเกินล้านเลย
มัน และที่สำคัญถ้าดูกันเป็นล้านนะวิจารณ์กันแบบเกินอ่ะ
มันจะถูกสะกดจิตทั้งโซเชียลมีเดียว่ามันจริงตามนั้น
จะขนาดไหนอ่ะ ใช่ ถูกต้องถ้าไม่รีบชี้แจงนะแต่ถ้ามาชี้แจงข้อมูลก็จะมา counter attack กันอ่ะมาต่อสู้กันอ่ะ แต่ก็ต้องเร็วด้วยอ่ะ
ขณะที่ในโซเชียลเขาตัดวาทกรรมของลุงป้อม เวทีนี้ไม่ใช่เวทีของมือสมัครเล่น หลังจากนั้นไม่นาน เชื่อเลยโซเชียลก็จะต้องตัดคำพูดของนายกอิ๊ง ที่ลุงพูดเมื่อสักครู่ไม่เป็นความจริงค่ะ
ที่ท่านพูดมาไม่เป็นความจริงค่ะ
ตัดแล้วก็ขึ้นประกบ
แน่นอน
อย่างน้อยที่สุดในโซเชียลมีเดียมันจะมีสองวาทกรรม
เห็นสองด้าน เห็นสองด้าน
สองคลิป วนประกบกัน
เห็นสองฝั่ง
ถูกไหม
ข่าวมันจะเห็นสองฝั่งเลยทันที
นั่นแหละ
ไม่ใช่ให้ฝ่ายหนึ่ง วนกันไปอยู่ทั้งวันน่ะกว่าจะมาชี้แจงอายุสมัยมันเปลี่ยนไป
แต่ผมก็เข้าใจนะ ถ้าผมเป็นนายกอิ๊งแล้วถ้าผมขึ้นมา เบรกลุงป้อมมาบลัฟลุงป้อมมาเกทับลุงป้อมผมก็ย่อมไม่ลงไปในเนื้อหาสาระก็ในเมื่อลุงป้อมแกก็ไม่ลงเนื้อหาสาระลุงป้อมแกพูดกลมๆ
ใช่แกบอกแกมีอีก4คนมาอภิปราย
เช่น MOU 44 ขายชาติ เช่นที่ดินเอาพายขาดจริยธรรมแกก็พูดแกกลมๆแล้วแกก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีลูกพรรคแกอีก4คน
แกบอกเดี๋ยวมีคนมาอภิปรายเสริมไงในทีม มาอภิปรายในเนื้อหา
มาอภิปรายในเนื้อหา
ก็ถูกละ
ดังนั้นแกขอเปิดหัวแค่นี้
พาดหัวมาให้เฉย
แล้วถ้าเราเป็นนายกอิง รีบออกมาตอบโต้โดยลงไปในเนื้อหาสาระลงไปในรายละเอียดเสร็จเลย
ๆมันไม่ใช่
หลงเหลี่ยมเลย
ถูกต้อง
เพราะลูกพรรคของพปชรคนที่เตรียมกระสู้ไอ้เรื่องนี้รู้เลยคุณจะตอบยังไงถูกไหม
ก็ต้องปล่อยไปเล่นตามบทไปมาสั้นตอบสั้น
ดังนั้ นมาสั้นก็ตอบสั้น
ใช่เดี๋ยวถ้าอภิปรายยาวก็ลงเนื้อหาหน่อย
คุณวาทกรรมมาฉันก็วาทกรรมไป
แต่ถ้าลงเนื้อหาก็เคยหาข้อมูลมา counter attack
ถ้าจะลงรายละเอียดต้องรอฟังฝ่ายค้านลงในเนื้อหาสาระก่อน
ใช่เขาวางบทไว้ไงเขาแบ่งบทชัดเจนไงว่าลุงป้อมจะแบบขายแต่หัว
โอเค ก็คุณขายหัว
ขายพาดหัวไง
แล้วก็รับกับ เป็นประเด็นประเด็นเป็นหัวหัว
แล้วเอาแบบให้มันไม่ต้องซีเรียสด้วยนะแบบเห็นแล้วคนฮาแล้วขำได้อ่ะ ใช้ได้จริงๆมุกนี้ใครคิดนะใครคิด
ผมไม่รู้ว่าคิดเองหรื
เชื่อไหมมีคนคิดให้
อมีคนคิดให้
อ่ะพี่นายเดาว่ามีคนคิดไหม
ไม่รู้
เชื่อว่าเผลอเพราะอะไรรู้ไหมเขารู้ทางอยู่แล้วว่าลุงป้อมไม่อภิปรายนาน ใช่ไหมแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าลุงป้อมไม่ลง detail มันก็เดาได้เบื้องต้นอยู่แล้วแหละว่าจะเล่นเกมยังไง
ว่า ลุงป้อม10 นาทีพูดจบปั๊บ
เออเดี๋ยวขอตอบอย่างเงี้ยแหละเอามุกเก่าที่ลุงป้อมเคยเล่น
10 นาทีแบตหมดปั๊บ
เออ
ต้องรีบลุกขึ้นมาบลัฟกลับทันที10 นาทีแบตหมดปั๊บถึงรอบหลานอิงหลานอิงต้องบลัฟกลับทันที
เออ
แล้วก็
แล้วก็เอามุกแบบเนี้ยแหละ
เอาไอ้คำพูดในอดีตของลุงเนี่ยมาวับ
มาย้อนโอ้โหมันเลยขำๆฮาๆแล้วแบบทั้งสภาเชื่อสิต้องขำอ่ะ
แต่ไอ้เนี่ย
มันขายได้อะ
หลายคนก็ครั้งแรกผมก็มานั่งคิด เอ๊ะอย่างนี้จะดีเหรอนายกก็ควรจะมีเนื้อหาสาระนิดนึงไหมแต่พอมาคิดอีกที
ยังไม่ใช่เวลา
ถ้าเราเป็นนายกอิง เราไม่จำเป็นที่จะต้องลงไปในเนื้อหาสาระก็ในเมื่อคุณมาเป็นประเด็นผมก็กลับไปเป็นประเด็น
ใช่แล้วก็เอาแค่สั้น
คุณมาเป็นหัวข้อผมก็กลับเป็นหัวข้อคุณมาแบบวาทกรรมผมก็กลับเป็นวาทกรรม รอ ปะฉะดะในเชิงของข้อเท็จจริงในเชิงของรายละเอียดหลังจากที่ได้ฟัง ฝ่ายค้านเขานิดหนึ่งว่าจะมาไม้ไหนจะมามุกไหน
ๆจะลงประเด็นไหนใน detail ค่อยมาตอบ
จะลงดีเทลอย่างไร
เพราะตอนนี้ยังไม่เห็น detail อ่ะ
โอเคเข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ